ไม่ต้องวิเคราะห์กันจัดมาให้แล้วครับสามคู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าแตกเต็มตีนเตี่ยกันไปเลยโอ้โห วางไว้ให้หน้าช่องนะครับเต็มอิ่มจัดๆเลยไม่ว่าจะเป็นลองอย่างอิสวิทาวลองเบรนท์ฟอร์ดนะครับลองกิวิลเซนเต้มองฟันเคิร์กเองเนี่ยหลุดตัวเดียวเลยครับหน้าช่องยังเต็มตีนเตี่ยขนาดนี้ครับในบ้านเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดโทรบอกไอ้น้องเองแม่งจะสุดเกินไปว่ะไม่ว่าจะเป็นตัววีตัวเทหน้าตักสามคู่หวานหวานฉ่ำๆไปเลยครับรวมถึงชุดโครงไก่สามที่วางให้อีกสองชุดเองเนี่ยเต็มตีนเตี่ยจัดครับใครที่ได้ตามเองเนี่ยขอหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยให้กับ Guneasport หน่อยละกันครับเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรไว้ให้เองเนี่ย ปัดขวานะครับไปที่หน้าโปรได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เองเนี่ยจะมีคำอธิบายไว้อยู่รบกวนอ่านเล็กน้อยและเปิดประตูนะครับมาเจอผมในบ้านได้เลยครับอยากให้ลองเปิดใจเนี่ยก้าวขามาดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับสามคู่เน้นๆหนักๆวันนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจบันทึกคลิปเพิ่มรายการโปรดและคอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันหน่อยละกันครับนะสองคู่แรกไปที่กันโซซิลาอิตาลีได้เลยครับนะตัวแรกเองเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างกายรี่นะครับเจออินเตอร์มิลานนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่อง water หรือว่ากระแสเองเนี่ยอินเตอร์ถือว่าเปิดมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับนะกายรี่ช่วงนี้อยู่ในช่วงขาลงอยู่แล้วนะครับนะผลงานโดยรวมของกายรี่เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านเองเนี่ยสะดุดแพ้มารัวๆเลยครับมาเจออินเตอร์มิลานที่ผลงานในช่วงนี้เองเนี่ยโอ้โหคือมันเก่งอยู่แล้วสำหรับอินเตอร์นะครับนะช่วงนี้แม่งฟอร์มโหดจัดนะครับนะคือต้องบอกว่าในการปิดสกอร์ของพวกเขาถือว่าสูงเหลือเกินนะครับนะวันนี้เองเนี่ยโจทย์เองเนี่ยครึ่งแรกผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานวันนี้ก็นำทัพมาโดยนะครับมาคัตตูรามนะครับนะเลาติโรมาตินเนสแล้วก็มีตัวสร้างสรรค์เกมเองเนี่ยอย่างเฟเดริโกดิมาโกนะครับก็ยังมองว่าวันนี้เองเนี่ยอินเตอร์มิลานนะครับครึ่งแรกผมมองว่าเฉือนได้แน่นอนครับเม็ดเดียวเฮเต็มแขนได้แน่นอนครับส่วนคู่ต่อมานะครับลาซิโอนะครับกับอาตาลันต้าคู่นี้กระแสเองเนี่ยผมบอกเลยว่า เต็มใจอยากให้หลายๆคนวันนี้บางคนอาจจะไปลาซิโอด้วยซ้ำลาซิโอตัวเจ็บเยอะนะครับเนี่ยใครได้ดูมั่งเกมนี้เจออินเตอร์มิลานอ่ะทรงแม่งไม่ดีเลยเพราะว่าตัวมันหายไปเยอะนะครับนะวันนี้มาเจออาตาลันต้าเองเนี่ยโอ้โหทีมที่ความมั่นใจค่อนข้างจะสูงแบบนี้นะครับแล้วที่เด็ดที่ขาดของอาตาลันต้าเนี่ยเกมสวนกลับเนี่ยน่ากลัวมากต่อให้วันนี้อาตาลันต้าจะรับบทเป็นเกมเยอะก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าเหมือนไหนเหมือนกันครับไม่เจ้าก็เจี๊ยสำหรับอาตาลันต้าวันนี้นะครับผมมองว่ามีโอกาสบุกมาเฉือนได้วันนี้ตัวที่สองเชียร์อาตาลันต้าได้เลยครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างปอโต้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเนี่ยก็ด้านบาวิสต้านะครับสำหรับคู่นี้ผมให้มองปอโต้เนี่ยครึ่งแรกปอโต้ครึ่งแรกนะครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งครับสำหรับปอโต้เองเนี่ยโอ้โหผลงานปอโต้เองครับช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมาฟอร์มดีจัดนะครับเก็บใช้ได้รัวๆสำหรับปอโต้เองเนี่ยในการสกอร์ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับมาเจอบาวิสต้าปีนี้บาวิสต้าปีนี้เองเนี่ยมันแอบ drop ไปค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะช่วงหลังที่ผ่านมาบาวิสต้าเองเนี่ยแทบจะหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเจอที่ไลปอโต้ทำได้ดีกว่ามาตลอดครับแต่กระแสปอโต้ครึ่งแรกเองเนี่ยผมมองเปิดมาเนี่ยสวยจัดเลยมีโอกาสที่ปอโต้ครึ่งแรกกดบาวิสต้าถึงสองเมตรเนี่ยค่อนข้างจะสูงด้วยคู่นี้ผมมองว่าปอโต้ครึ่งแรกแม่งน่าสนใจมากๆครับ สามคู่หนักๆวันนี้เนาะใครชอบเองเนี่ยใจตรงกันนะครับไหนบอกขึ้นรถมาเลยเออผมว่าอย่ารอช้าแล้วกันครับคุณดูแค่ผลงานหน้าช่องผมพอแล้วกันถ้าใครที่อยู่ในบ้านเองเนี่ยผมขอหนึ่งเม้นต์หน่อยบอก เอฟ ซี หน้าช่อง TikTok หน่อยละกันครับว่าอยู่ในบ้านผมผมจัดหนักจัดเต็มให้แค่ไหนครับโอ้โหเมื่อวานเนี่ยเน้นๆหนักๆที่วางไว้ให้นะครับตัว V ตัวเทหน้าตักสองคู่นะครับสามคู่เมื่อวานแตกเต็มเต็มเตี่ยไปเลยครับแค่นั้นไม่พอครับชุดของไก่สามที่ผมวางให้อีกสองชุดเองเนี่ย เต็มอิ่มเต็มคำเต็มคอจัดเลยครับโอ้โห เมื่อวานเนี่ยหมดคำจะพูดจริงๆครับใครได้ตามผมในบ้านเองเนี่ย ขอหนึ่งคอมเมนต์ให้หน่อยละกันส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรไว้ให้เองเนี่ยเป็นอย่างดีครับพี่ชายง่ายๆเลยครับปัดขวานะครับไปที่หน้าช่องได้เลยใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายไว้อยู่รบกวนอ่านเล็กน้อยและเปิดประตูนะครับมาเจอกับผมในบ้านได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ